USMC นายทหารพอลแจ็กสัน สวัสดีครับทุกคนฮะ หลังจากภารกิจที่แล้วเป็นเรื่องราวของนายทหารซบแม็กทวิตคราวนี้เราจะได้มาบุกที่ตะวันออกกลางในชื่อของทหารอะไรนะเมื่อกี้ไม่ชื่ออะไรวะ แจ็คสันนะครับผม แจ้งให้ทราบ พวกเราพบตำแหน่งของอัลอาซัดแถวเมืองนี้ พวกเราจะเข้าไปจับกลุ่มมัน ถ้าเข้าใจแล้วก็เตรียมอาวุธได้ ชาลีไม่ชอบเสิร์ฟวันที่2เวลาบ่ายโมง นายทหารพอลแจ็คสัน ชอไลวิวสวยไหม สวยมากเลยซิกโฟจะถึงที่จอดไม่ถึงนาที เข้าใจแล้ว มีเพื่อนนั่งชิลอยู่ตรงนี้ด้วย มีรายงานฮอเพื่อนเกือบโดนสอย ระวังให้ดีล่ะ ว้าว ลูกดาดูด
Shit, that was close.
เจี้ยอีกนิดเดียวเอง
Got a visual on the target.
เฮ้เหมือน
5 seconds.
ก็รู้สึก เป็นหนังแบ็คฮอกดาวเลย
Stand by for green light.
พร้อมยัง ไปแล้วครับ โอเค stand by รอ ปืนสั้น
Second squad on me to the target building.
เอา บล็อกทางกูทำไมนะ โถ ไม่ให้เราตรงด้วย
Target building. Left side door breached.
ฉันระวังหลังให้นาย หมอนี่ชื่ออะไร Private Messi นายทหารเมสซี่ สตีเฟน เครแมน และแวนเควสแวน อุ้ย <laughs> อี ดินมัน
Jackson, take point.
โอเค เมื่อกี้ดินเข้าตาเลย มีคนข้างหน้า ระเบิดแสง ได้ผล วันนี้เราเป็นทหาร เพราะงั้น เราจะ มีประสบการณ์ในการยิงครับ มันมีคนอยู่ข้างในใช่ไหม ลูกซองด้วยวะ โอ้โห นี่มันห้องคลังแสงชัดๆนี่
Jackson, throw a flashbang.
โทรแฟลชแบงตรงไหนล่ะ โอ้ หน้าสว่างเลย เอาไปอีกลูก เกือบไปแล้วเพื่อน โผล่มาไม่ให้สู้ไม่เสียงนะ
All call signs, check the bodies. We need a positive ID on Al-Assad.
นำเลย
Negative ID over here, sir.
ไม่มีออซาร์อยู่แถวนี้ครับ HQ นี่คือหมาแดงตึกเป้าหมายไม่มีออาซาร์ขอย้ำไม่มีออาซาร์อยู่ที่นี่
Roger that, HQ.
รับทราบแล้ว HQ แค่นี้
I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click east of here.
ค่อยตามเพื่อนไปเราอะ ไปเลยอัดพวกมันให้ยับ
We're gonna move out on foot and take down the package there. Move out.
ข้างหน้าชั้น2เหรอ เอาระเบิดให้มันสิ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เกือบไปแล้วนาย อ้อ อ้อ มันเราจะยืนโล่งไปครับผม เคลียร์ รถระวัง อ้าว ระเบิดทันทีที อุ้ย โอ้ย ตมเข้าหน้าอีกแล้ว โอ้โหนี่ก็บินไม่เกรงใจเลยบินโชว์ศักยภาพ โอ้ Man down man down ต้องการหมอ มันยิงทะลุได้ ระเบิด ข้างบน ผมจะอ้อมไปทาง โอ้ย ขาวจั๊ว ฝีมือแกเหรอ <laughs> เพื่อน ไหนครับ ยังมีศัตรูยิงมาจากฝั่งนู้น กำลังมาช่วย หาศัตรู ข้างหน้าอ้า เรียบร้อย อ๋อ ไอ้เวรนี่ ผมกำลังจะขึ้นไปเคลียร์ ข้างบนเคลียร์แล้ว ข้างล่างล่ะ เสียงปืนกล โอ้โหขาซิ่ง <laughs> ขาซิ่งสัญจร โอ้โหยิงไม่เกรงใจเลย เอ้ยไงระเบิดพังเลย หมดแล้ว เอาพีจีมาจากไหน ข้างหน้าเหรอ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ ยิงไปแล้วนี่ ยังมีอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหมีเยอะเลย โอเคฉันจะลุยไปข้างหน้า พวกนายยิงคุ้มกันด้วย ไปแล้ว ยิงคุ้มกันด้วย ทหาร เอาเวรไม่มีใครตามกูมาสักคนเลย ฉันจะต้องลุยคนเดียวเหรอ เอาระเบิดแสงไป เอาละรีบขึ้นไป เอาไม่มีทางขึ้น โอ้ทางขึ้นอยู่นี่ข้างหน้าก็มาแย่แล้ว โดน อ้า ระเบิด เคลียร์แล้ว ข้างบนเป็นไง อ้าวกูพูดใครวะเนี่ยเพื่อนไปไหนหมด ข้างบน <laughs> เปลี่ยนปืนผิด ข้างบนเคลียร์ ระเบิด กูตายแน่ ปาระเบิดมาที่แคบๆอย่างเงี้ยเอ้า <laughs> เห็นล่วงไปแล้วไม่ใช่เหรอนะแกโอ้โหเจ้าบ้าเนี่ย เพื่อนกัน อ้อ ข้างบน เอ้ยเกือบไปแล้ว หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วครับ ไป นี่เหรอ network
Good. Get in position to breach.
ตามไป กัปตันลุยส์ เฮ้ยเราต้องไปต่อแถวไหม กำลังวางระเบิดประตู โอเค ลุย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  ไอ้ <laughs> พวกนี้ไม่ไป มีคนยิง เรียบร้อย ให้เพื่อนแวนคู ตามเพื่อนไป ข้างหน้า ข้างหน้ามีศัตรูอยู่ ผมจะปาระเบิดไป2 ลูก ระเบิดแสงผมหมด คุ้มกันด้วยผมจะเข้าไปลุย ข้างหน้า อ้อ ชิบปอด <laughs> เสียงแบบ วื้อ เคลียร์ <laughs> เคลียร์กับผีเนี่ย กระสุนลูกซองโอ้สับใคร มันแอบอยู่เหรอ อ้อ โอ้ ผมไปดิ ไอ้ชั่ว ผมจะอ้อมไปด้านหลัง ระวังตัวด้วยทุกคน แล้วกูไม่ใส่กระสุนวะ โอ้ ระเบิด แย่แล้ว หน้าแดง หน้าแดงกับตายเลย ใครมันยิงจังเลยอ่ะ ไอ้เจ้าบ้า ผมจะออกไป ระเบิดแสงไม่มี โอ้มันอยู่ข้างบนนี่เอง ไอ้ชั่วนี่ อ้าวโดนครับโดนใครก็ไม่รู้ นี่เดินแล้วโดนแล้ว ผมจะออกไปแล้ว เคลียร์ ระเบิด เฮ้ย ทำไมฉันกด V มันไม่ต่อย เฮ้ย ข้างบน โดนยิงแบบเยอะมาก อักกระต่าย เขี่ยแม่งเลย ฝั่งนี้ ข้างบนเหรอ อ๋อ อยู่นี่ครับ
Room clear. Move up. Al-Assad should be on the second floor.
โอเค ห้อง เคลียร์แล้วตอนนี้ ให้เพื่อนนำไป ว่าไงเพื่อน ฝั่งไหน
Yeah, there goes our boys.
Hoorah. Hoorah.
อุลลา รถถังฝ่ายเราแน่นอน ใครมันขับรถมาแหกตรงนี้วะเนี่ ย
Hold your fire. Friendly's coming out.
เฮ้ย
No sign of Al-Assad, sir.
ดีนะเพื่อนบอกก่อน
All right. Fall in, Marines. Stay frosty.
แต่เขาบอกว่าให้ อยู่แข็งๆไว้นะอยู่เย็นๆไว้นะครับ <laughs> Stay frosty Stay frosty มีบาซูก้าด้วยฮะ ยิง โอ้ เป็นไง เจอยิงคืนบ้างจะรู้สึก ไอ้ปืนนี้เนี่ย มันแสบขนาดไหน หมดแล้วครับ สแกน สแกน สแกนอ้อหมดก่อนแล้ว ตายยังไม่ทันได้ยิงแกเลย ว้าว ว้าว หมดแล้วเหรอ เพื่อนยิงมันมาก
Watch your six, Devil Dog.
โอเค ตามจุดเหลืองไป อยู่ที่ระยะใกล้เอาลูกซองเคลียร์ บูมบูมกจิกจิก บุญ เฮ้ยคนนี้ชื่อบุญนะครับผม Sergeant บุญ เราจะตาม Sergeant บุญไป นี่ก็โชว์ศักยภาพไม่บอมสักที ผมตามนายอยู่นายทหารบุญ ตามนายทหารบุญไปครับ <laughs> นายทหารบุญสายย่องลูกซองคู่ เอาไง อ๋อที่ของนายเหรอ
I think he's in there. I hear him. Do it.
โอ้ยโอ้ย นายบุญก็ เป็นสปาร์ตันเหมือนกัน ไม่มีคน
Clear!
เคลียร์ ไม่มีใครอยู่เลย
It's not here. Broadcast is recorded.
มันคือรูปสัญญาณทีวีเล่นวนอยู่ที่เดิม
Yeah. Score one for military intelligence.
ให้หนึ่งแต้มสำหรับหน่วยข่าวกองทหารของพวกเราเลย
Griggs, turn that off.
คลิกปิดแม่งซะ
Roger that. I got something better anyway.
เข้าใจแล้วครับ
Command, this is Red Dog.
เข้ามานี่ หมาแดง
TV station secure. No sign of Al-Assad.
สถานีโทรทัศน์
The broadcast is recording.
ไม่มีอออาซาส
Over.
มันแค่สัญญาณที่ถูกอัดไว้
Yeah. Hoorah.
อูล่า
Roger that, Command. Out.
เข้าใจแล้วครับ
Marines, rally up.
ทหาร
Got a new assignment.
รวมกันตรงนี้พวกเรามีคำสั่งใหม่
Let's go.
เก็บของจะได้ไปต่อ หลังจากการยิงถล่มอย่างหนักวันนี้ทหารอเมริกันเริ่มบุกคืบเข้าไปในเมืองเพื่อตามหาอออาซัส และที่ใจกลางเมืองเครื่องต่อต้านอากาศยานถูกเผาจนท้องฟ้ายามค่ำคืนลุกเป็นไฟ ยืนยันตำแหน่งขอย้ำอีกครั้ง
Bravo 6 copy.
บราโวซิกเข้าใจแล้วบราโวซิกพวกเรามียานเกาะที่ติดแงกอยู่ รหัสคือวอลพิกแวนครูสหน่วย shotgun ได้ยินแล้วบราโวกำลังไปบอกวอลพิกให้อยู่ที่นั่นพวกเรารีบที่สุดแล้ว
This tank is stuck half a click north of here.
เดอะบ็อกวันที่ 3เวลา ตี 5
Got a hustle. Let's go!
ลุย รบกันจนดึกดื่น มืดค่ำโอ้ย ยิงก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยสงครามหนักมากเลย ระวังด้วยหาที่กำบัง ศัตรูตั้งฐานอยู่ด้านบน เคลียร์ตึกนั่นก่อน ว้าวว้าวว้าว โอ้ เราเสียฮอไปหนึ่งลำ โอเคค่อยๆอ้อมเข้าไป เราจะยึดตึกนี้ เปลี่ยนเป็นก้อนกลางคืน ข้างหน้าคือพวกมัน น่าจะหมดแล้วยัง เป็นปืนสั้นครับ มันอยู่ข้างบน อ้าวใครเบียดกูวะ ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เฮ้ย เอ้ยตีกันวะตีกันวะ เฮ้ย เกือบไปแล้วดีที่ช่วยเพื่อนทัน โอ้โหเพียบเลย ระเบิดมีไหม ระเบิดแสง แล้วก็เคลียร์ เรียบร้อย เรียบร้อยกันอะไร มันยืนขึ้นมาเฉยเลย มีคนอยู่ข้างในเหรอ โอเคห้องนี้เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว แค่ยังไม่ตายแล้วที ฝั่งนู้น อุ้ยขอบคุณครับ เขาเราทำอะไร อ๋อ เขาสั่งให้เราใช้ปืนกล ยิงอะไรวะ พวกนี้ฝั่งเดียวกันฮะ ไม่เห็นมีใครเลยนี่ เราจะให้ฉัน ถือปืนทำหอยอะไรวะ งงประมาณจริงๆ เอาละตามเพื่อนไป ครับทางเดิมนะ ฝั่งนี้แน่เลย อ๋อแสบตาละ โอเค ฝั่งนี้กำลังเดือด เขากำลังเสริมด้วย ระเบิด มันน่าจะระเบิดแล้วนะ เราอุตส่าห์ถอยมาขนาดนี้แล้ว โอ้โหโคตรเยอะ ข้างนอกนี่ เดือดจะจัด เอ๊ะ มากับคอตเตอร์เทลดีกว่า ดูสเต็ปการยิงนะก่อนโอ้ยโทษเมอร์ส ฉันไม่ตั้งใจ อยู่ข้างบนครับมันอยู่ข้างบนขึ้นไปเคลียร์เลย ไหน โอ้โหแอบอยู่นี่เอาเปลี่ยนปืนสิ ไอ้ระเบิด เคลียร์ ข้างล่าง อุ้ยเพียบเลย อ้อ ตรงไหน <laughs> โดนกระบาลตะกี้ บาซูก้าอุ้ยข้างบนเพียบ ยิงเพลินเลยนะอย่างเงี้ย อ้อ เขาสั่งให้เราทำอะไรเจวลิน ทำอะไรรถถังเหรอ ตรงไหน16ข้างล่างเหรอ16 เมตร โอ้ยฝั่งนี้ครับ เจวลินทำลายรถถัง ได้แล้วยังไงต่อ ที่ขวาเหรอ เจอแล้วเจอแล้ว เล็ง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 ยิง อุ้ย ยังเจ๋ง โอ้โห อีกหนึ่งอัน ไม่ใช่หนึ่งอันเดสองเนี่ย เอ้ย ไปแล้ว หมดบั้งไฟพญานาคเลย ขึ้นไปข้างบนน่าจะยิงดีกว่าไหม เอ้าเพื่อนลงมาแล้ว ไม่ต้องยิงแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปืนกันครับงั้นนะ ไปแล้วมันไปแล้ว อ๋อ พอเทอร์แล้วไปเดี๋ยวผมจะตามไป บาโวซิกพวกเราโดนหนักมากด้านเหนือจากตำแหน่งเละตุ้มเป๊ะไปหมดพวกนายอยู่ไหนเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใจะเย็น <laughs> มีเสียงแมวด้วย อุ้ย อุ้ย มีบาซูก้าโผล่มาวะ <laughs> รูแคบๆแค่นี้เอง ด้านหน้านี้แน่เลยอ่ะมีปืนต่อต้านอากาศยานด้วย เจอปืนแล้ว เอาเปลี่ยนปืนไม่ได้เฉย สไนป์ โอ้โหใกล้ๆใกล้ๆนี่เลย เจ้าว่า โอ้โหแอบเหรอแอบเหรอ โอ้ยระเบิดสองลูก เกือบแล้วเกือบแล้วเชียว กระสุนจนหมด จะว่าเนี่ย อ้อเห็นนะเว้ย คุณยิงมาจากไหนเยอะแยะครับเนี่ยมองไม่ออกเลย ค่อยๆเคลียร์ไป มันเป็นเหล็กเราไม่สามารถยิงทะลุ ถังขยะตรงนี้ได้ รบกับเพื่อน ระเบิดมือ รถถังไปมันหันไปหันมาวะ กระสุนหมดกำลังเปลี่ยนกระสุน ระเบิดมือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระเสือกกระสนดิ้นรนมาก27ลูกสุดท้าย อู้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  อู้ เกือบไปแล้วฉัน หน้าหงายเลยอ่ะ ระเบิดอีกแล้ว ดีนะมันมองไม่เห็นอะเรานอนอยู่นะ เห็นแต่แตงโม
Negative, Bravo 6. There's an enemy ZPU to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
อ่ะ อ้อ
Over.
อ้อ
Find that CPU and take it out so we can get some air support.
ผมกำลังแย่ผมกำลังแย่ผมกำลังแย่
All right, let's move out.
โอ้โห ข้างหน้าเยอะมากเอาระเบิดแสงไปกิน ระเบิดมือ สวยงาม ระเบิด ไอ้ เอาไปกินมึงพวกมึง รวยมากแบกบาสุก้ากันคนละตัวเลยเฮ้ยไอ้หมอนี่ ยิงอยู่นานมากแล้วสินะ เอ้ย อุ้ย เจอปืนอ่ะเอ้ยมีคนเฝ้า เอ้ยเดี๋ยว นึกว่ามีปืนสั้นอยู่ เรียบร้อย มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่ เรียบร้อยแล้ว ขาดซากของจริง โอ้โหข้างบนนั่น ไอแบบเป็น fortress เลยอะฐานทัพเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะเลย แสงอะไรวะ โอ้ย เอ้ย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 อ้อ เราต้องไปที่แสงเหรอโอ้โหมันยิงแบบ นะ วิ่งมาแล้ว กด F คืออะไร โอ้โหโอ้โห โอ้โหน่ากลัวชิบหายโอ้ยโอ้ย จะว่า เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยกำลังเสริมนี่เอง ชี้เป้าให้เครื่องบินแบ็คฮอค มาถล่มเหรอ ไม่ใช่เครื่องบินแบ็คฮอคเปล่าวะ โอ้โหยังเถื่อนครับ โอ้ โหถล่มมันไปเลย ยังโหด ไม่น่าจะมีคนรอดแล้วแหละ
Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out.
โอเค ยิงกันซะมืดค่ำเลยเนี่ย
Secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving. Roger that. They're on the way. Good work. Out.
Squad, regroup at the tank. Let's go.
ตามมาแล้ว ทำดีมากนายทหาร วันนี้พวกเราจะกลับบ้านกัน แต่ว่าค่ำคืนนี้เราจะนอนพักกันก่อน นายไม่เป็นไรนะ ฉันก็โดนมาเยอะเหมือนกันว่ะ
We don't have much time to get this tank out of here.
ฟัง ให้ดีพวกเรามีเวลาไม่ มาก
Take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
เราต้องรีบพารถ ถังไปที่ตำแหน่งนั้น จะได้ป้องกันเดอะ บล็อกจากจุดนี้จุดนี้เพื่อซื้อเวลาให้ช่างซ่อมรถถังนี้วิ่งได้เข้าใจนะ
Hoorah!